โอเค เฉลยข้อนี้นะครับ แพทสองห้าแปด ครั้งที่หนึ่งเนาะ จำไม่ได้ว่าเดือนไหนนะครับ ครั้งที่หนึ่งพิมพ์มา อ่ะเขาบอกว่าออกแรงในแนวราบขนาด ห้า นิวตันครับ ลากวัตถุมวล หนึ่ง กิโลกรัมเนาะ ให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบฝืดนะครับ พื้นราบฝืดก็คือมีมิวเนาะ ที่มีแรงเสียดทานเนี่ยแหละครับ แรงเสียดทานจลน์ ก็คือมันขูดไถลอยู่ โอเคป่ะ ขนาด สาม นิวตันนะครับ ถ้าแรงต้านอากาศเนี่ยขนาด เค วี กำลังสองนะ K เป็นค่าคงที่นะนะครับ โดยที่ K เนี่ยเขาให้มาแล้ว เท่ากับ ห้าคูณสิบกำลังลบสอง กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ และ V คืออัตราเร็วของวัตถุนะครับ วัตถุนี้จะมีอัตราเร็วสูงสุดกี่เมตร อัตราเร็วสูงสุดก็คือ V max ใช่ป่ะนะครับ กี่เมตรต่อวินาที โอเคมา อันดับแรกเราลองวาดรูปก่อนว่า เฮ้ย โจทย์เขาให้รูปมาเป็นยังไง พื้นฝืดใช่ป่ะ ตึ๊ด อ่ะ วาดไป ตึ๊ด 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 นะครับ แล้วก็มีวัตถุอันนึงนะครับ วัตถุโง่ๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ ง่ายสุดนะครับ แล้วเราก็ออกแรงครับป่ะ ลากวัตถุตัวนี้ ชึ้ง ในแนวราบ เห็นไหม แนวราบ ออกแรงลาก ห้า นิวตัน F เท่ากับ ห้า นิวตัน มวลอันนี้ หนึ่ง กิโลกรัมใช่ป่ะ ลากมวล หนึ่ง กิโลกรัม พื้นราบฝืดแรงเสียดทานจลน์ขนาด สาม นิวตัน ก็แสดงว่าเฮ้ย อ่ะ เขาให้ค่านี้คงที่นะครับ แรงเสียดทานจลน์ เอฟ เค ใช่ป่ะ เท่ากับ สาม นิวตัน อ่ะ เขียนไป มีอะไรอีก N นะ โอ้ย เอียงจัง อึ๊บ N แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก ตั้งฉากกับพื้น อ่ะ ตั้งฉากกับผิวสัมผัส แล้วก็อันสุดท้ายเป็นน้ำหนักของมันนะครับ เอ็ม จี ใช่ป่ะ หมดยัง แรง Free Body Diagram เนี่ย เอฟ บี ดี หมดยัง ยังไม่หมดนะครับ เห็นนี้เปล่า แรงต้านทานอะไรอากาศครับ คือถ้าวัตถุมันเคลื่อนที่ไปทางนี้อ่ะ มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เนาะ มันก็จะมีแรงต้านทานอากาศใช่ป่ะ ไปทางไหนครับ ก็คือส่วนทางป่ะ ก็ v ไปทางนี้ครับ แรงต้านทานอากาศมันก็เหมือนแรงเสียดทานนะครับ แต่เป็นแรงเสียดทานที่เกิดจากอากาศใช่ป่ะ โมเลกุลอากาศมันเสียดสีกันไปพวกนี้ ก็จะปึ๊บเกิดอย่างนี้ เป็นแรงต้านทานอากาศ อ่า สมมุติให้เป็นอะไรดี ตัว R แล้วกันนะครับ ตัว R เท่ากับ เค วี กำลังสองเนาะ แรงต้านทานอากาศคือเท่านี้นะครับ แต่ประเด็นคำถามคือว่า เอ๊ะ แล้ววัตถุเนี้ยจะมีอัตราเร็วได้สูงสุดกี่เมตรต่อวินาที ใช่ปะเออ กี่เมตรต่อวินาทีอะครับ เนาะ ข้อนี้มันจะยากตรงคำนี้แหละ <laughs> ว่าวัตถุมีอัตราเร็วสูงสุดกี่เมตรต่อวินาที อันนี้ต้องใช้ความเข้าใจเรื่องของไหลนิดนึงอะเนาะ คือถ้าใครของไหลความรู้เป็นศูนย์ก็จะแบบแบงค์เลยนะครับ แบบเฮ้ยมันทำยังไงนะครับ เนาะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องแรงหนืดนะครับ แรงหนืด โอเค สมมุติเลยนะ ว่าสมมุติว่าเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น เนาะ เริ่มต้นนะครับ เราตั้งสมการนี้จาก ซิกมา F เท่ากับอะไร เอ็ม เอ เนาะ สมมุติว่าเริ่มต้นอ่ะ v เท่ากับศูนย์ v เท่ากับน้อยๆเนาะ แล้วก็ทำไมครับ ดึงให้มันมีความเร็วเพิ่มขึ้นใช่ป่ะ แสดงว่ามันก็มีความเร่งถูกไหม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย v เพิ่มขึ้น ถูกไหม ถ้า v เพิ่มขึ้นใช่ป่ะ เราดึงให้มันเร็วขึ้นใช่ป่ะ ดึงลากให้มันเร็วขึ้น ก็ต้องมี a ครับ โอเคป่ะ ต้องมีความเร่ง เพราะความเร็วเปลี่ยนไปครับ เพิ่มขึ้น ต้องมี a โอเคไหม อ่ะ สมมติในขวาเป็นบวก ก็จะมีแรงนี้ครับ F เนาะ แล้วแรงที่เหลือไปทางซ้ายหมดเลย ลบ เอฟ เค ลบ R ใช่ป่ะ R ขอแทนเป็น เค วี กำลังสองเลยแล้วกันนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ โอเคไหม ทีนี้เราลองพิจารณานิดหนึ่งนะครับ พิจารณาสมการนี้ คือตัวเนี้ย คือตัว v ใช่ป่ะ เราเห็นไหมว่า v เป็นไง เพิ่มขึ้น เฮ้ย v เพิ่มขึ้นว่ะ โอเคไหม v เพิ่มขึ้นว่ะ แต่ทีนี้ลองสังเกตนะครับ ทุกตัวเป็นค่าคงที่หมดเลย ใช่ป่ะ ไอ้นี่เท่าไหร่ ห้า ไอ้นี่เท่าไหร่ สามป่ะ เนี่ย ห้ากับสาม คงที่หมดเลยครับ ยกเว้นตัวเนี้ย ตัวเนี้ย v มันเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นใช่ป่ะ เร็วขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ ค่าเนี้ยเพิ่มขึ้น แต่พจน์เนี้ยเพิ่มขึ้น แต่มันมีเครื่องหมายลบข้างหน้า แสดงว่าพจน์นี้จะเป็นไงครับ ก็ต้องน้อยลงป่ะ ก็คือมันลบด้วยจำนวนที่มากขึ้นน่ะ ลบด้วยจำนวนที่มันมากขึ้น ดังนั้น A อะครับ มันน้อยลง เห็นไหม ถ้า v เพิ่มขึ้นปุ๊บ ไอเนี่ยเพิ่มขึ้นอะแต่ลบด้วยจำนวนที่เพิ่มขึ้น ฝั่งขวาต้องน้อยลง มันคล้ายๆกับเนี่ยครับ เท่าห้าลบสามเหลือเท่าไหร่ เนี่ย สองป่ะ สองแล้วก็ลบด้วยค่าอะไรไม่รู้ที่มันเปลี่ยนแปลงแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไง ก็ต้องน้อยลงน้อยลงใช่ป่ะ ใช่ไหม นึกภาพออกป่ะ อย่างเช่น อ่ะ หนึ่งเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ฝั่งนี้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆ โอเคเนาะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ แล้ว A นั้นจะน้อยลงไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ อืม A น้อยลงไปถึงเมื่อไหร่ A ก็จะน้อยลงจนมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นศูนย์ครับ โอเคป่ะ เนาะ ก็ V มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จน A มันมีค่าเป็นศูนย์ครับ เมื่อ A มีค่าเป็นศูนย์เมื่อไหร่ มันหมายความว่ามันสมดุลครับ โอเคป่ะ มันสมดุลปุ๊บ เราจะได้ค่าอัตราเร็วสูงสุดครับ โอเคไหม คือ V max เพราะว่ามันไม่มีความเร่งแล้วครับ คือมันเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งฟึบ แล้วมันจะไม่เร็วกว่านี้ละ เพราะว่าความเร่งมันเป็นศูนย์ละ ถูกป่ะ จุดเนี้ยความเร่งมันจะสูงสุด เอ้ย โทษที ความเร็วมันจะสูงสุดนะครับ และเรียกว่าความเร็วสุดท้ายด้วย โอเคไหม เรียกไอ้ความเร็วสูงสุดเนี้ยว่าความเร็วสุดท้าย หรือคำว่า terminal velocity นะครับ ภาษาอังกฤษเนาะ terminal velocity เนี่ยเราก็เลยเคยเรียนกันแล้วล่ะเนาะในเรื่องของไหล ไม่ใช่ terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ terminal แปลว่าปลายนะ มันคือความเร็วสุดท้ายอะความเร็วปลายนะครับ โอเค ทีนี้เราทำไงครับ เราก็เอาสมการนี้มาคิด ก็เป็นเท่าไหร่ F ลบ เอฟ เค ลบ เค วี กำลังสองเท่ากับ เอ็ม เอ แต่มันเป็นศูนย์ใช่ป่ะนะครับ โอเคป่ะ ทีนี้ v ตัวเนี้ยมันจะเป็น vt แล้วครับ vt ก็คือ velocity สุดท้ายใช่ป่ะ terminal velocity นะครับ เนาะ vt หรือ vmax นี่แหละ โอเค ฝั่งนี้เป็นศูนย์ย้ายไปบวกครับ เป็น kv กำลังสองใช่ไหมงี้อ่ะ เหลือห้าลบอะไรครับ ตัวนี้สาม k เท่าไหร่ครับห้าคูณสิบกำลังลบสองใช่ป่ะ ค่า k คือเท่านี้จึ๊บคูณกับ vt กำลังสองโอเคป่ะห้าลบสามเหลือเท่าไหร่สอง ห้าคูณสิบกำลังลบสอง vt กำลังสองแสดงว่า vt เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็สองส่วนห้าใช่ไหม เอาห้าไปหารสิบกำลังลบสองย้ายไปเป็นสิบกำลังสองนะครับ ใส่รูทแวบโอเคป่ะนะครับห้าอันนี้มันร้อยหนึ่งนี่ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบเอ่อสี่สิบใช่ไหมสองสองสี่อันนี้ทำเป็นสิบคูณสองก็ได้อ่ะสองสองสี่สี่ดึงออกนอกรูทได้เหลือแค่รูทสิบ vt ก็เป็นสองรูทสิบเมตร per sec ครับอ่ะประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องไปแบบหูนั่งถอดรูทนู่นนี่นั่นไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ง่ายๆรูทสิบเนี่ยประมาณเท่าไหร่สามป่ะสามสามเก้าอ่ะสามสองเท่าไหร่ ก็ประมาณหกอะครับ ข้อไหนประมาณหกอะข้อเนี้ยข้อสองครับจบ โอเคป่ะ ประมาณเอาครับ เราต้อง เราต้องเก๋านิดนึงนะครับ เราต้องเจ๋งนิดนึงอะเนาะพวก PAT สองชอบประมาณเลข ไม่ใช่มันชอบประมาณนะครับ พี่นี่แหละชอบประมาณนะครับ